สวัสดีครับ จากเพจน้ำยาแอร์ดอทคอม วันนี้เราจะมาพูดถึงการเติมน้ำยาแอร์และการแวคคัมรถยนต์คืออะไร การเติมน้ำยาแอร์คือ ในระบบแอร์รถยนต์น้ำยาแอร์อาจจะขาดเพียงเล็กน้อย หรือขาดมากก็แล้วแต่ช่างแอร์ส่วนใหญ่ เขาจะใช้วิธีต่อสายแล้วดูที่เกจปล่อยน้ำยาจากถังเข้าสู่ระบบแอร์รถยนต์ แล้วก็จะสังเกตว่าเติมน้ำยาแอร์เข้าไปเยอะหรือน้อย คิดเงินตามปริมาณน้ำยาแอร์ที่เติมให้ การเติมรถยนต์ที่มีขนาดกลาง น้ำยาแอร์ไม่น่าจะเกิน 1 กิโลกรัม การแวคคัมคือ การปล่อยน้ำยาแอร์ที่อยู่ในระบบแอร์รถยนต์ออกมาให้หมด สังเกตจากการไหลของน้ำยาแอร์และน้ำมันคอมออกมาจากสายชาร์จน้ำยา ถ้าน้ำยามันออกเยอะ ต้องให้ช่างเขาเติมน้ำมันคอมเพิ่มด้วย ไม่งั้นคอมเพรสเซอร์แอร์จะพังได้ ช่างก็จะเอาเครื่องแวคคัมมาต่อสายเส้นเหลืองเข้ากับเครื่อง เพื่อดูดอากาศที่ค้างอยู่ภายในระบบแอร์ออกให้หมด ใช้เวลา 10-20 นาที จากนั้นก็จะถอดสายออกจากเครื่องแวคคัม ถ้าน้ำมันคอมขาดช่างแอร์จะเติมเพิ่มก่อนแล้วค่อยเติมน้ำยาแอร์ตามเข้าไป จากข้อมูลเบื้องต้นที่กล่าวมานี้ หากพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกลับมาได้ที่เพจน้ำยาแอร์ดอทคอม ขอบคุณครับ